มันดู ดึงการดึงเล็บขบออก ด้านข้าง อืม ค่อยๆทิ่มเข้าไปแล้วก็ตัดออก แล้วดึงออกมาเนี่ยมันก็ออกแล้วเล็บขบ ตอนที่ยังไม่ปวดถ้ามันเป็นหนองแล้วก็ ก็ต้องรีบมาที่นี่ ไม่ใช่ว่าไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลวิทยาแก้ปวดให้ มาตรงนี้ถึงเป็น คุณหมอช่างเล็บไง ตัดออกแล้วก็ไม่ปวดเลย สบายเลยทีนี้ไม่ปวดแล้ว